ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เวลารถชน ถ้ามีรู้ใจประกันภัย ความหงุดหงิดของคุณจะเล็กมาก
สวัสดีครับ
เล่นมือถือปะเนี่ย
เล็กจริงด้วย
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ไปถ่ายรถตัวเอง
เพราะคุณรู้
ผมบอกก่อนนะผมไม่ผิด
ว่าจิงโจ้จะเอาความหงุดหงิดไป เหลือไว้แต่ใบเคลม และ รถทดแทน รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
แม่รู้ถ้าลูกทำอะไรแล้วมีความสุข ลูกจะทำมันได้ดี
ใหม่ Foremost Omega Smart Go วัน Plus มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง C และ กอส ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go วัน Plus
การเสียวฟันคือจะรู้สึกเสียวแปลบๆจี๊ดๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ พิสูจน์แล้วนะคะ
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
ให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็ได้ขอโฟมล้างหน้าดรมนตรีของเขาดีๆ
นี่สิของแท้
จ้าของแท้จ้าของแท้ช่วยลดมันกันสิวดีแท้โฟมล้างหน้าดรมนตรีหน้าดูใสช่วยกันสิว
นี่สิของแท้ดรมนตรีช่วยลดความมันป้องกันสิว